สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เอามาให้ท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ เลขหน้าปกเด่น 9 นะคะ เด่น 9 งวดที่แล้วเลขหน้าปกเข้านะคะ เข้าเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็เข้าบนด้วยนะคะ เรามาชมกันเลยจ้า นี่คือปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดที่แล้วนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ 04 นะคะ ล่าง 31 นี่ค่ะ งวดที่แล้วแอร์ก็ฟันธงไปที่เลข 3 ล่างนะคะ ก็คือเลข 31 เนาะ อันนี้ถ้าเราเอามาหมุนก็จะได้เป็น 04 นะคะ 04 1404 แล้วถ้ามาดูตัวที่เขาตัวเด่นที่เขาประกอบให้นะคะ ก็คือเลข 04 31 นะคะ อันนี้คืองวดที่แล้วสำหรับ 694 เนี่ยที่แอดเมนไว้ที่เลข 694 อันนี้เป็นเลขเด่นของติ๊กฮีโร่นะคะ 694 เต็ง 6 นะคะ อันนี้เอามาประกอบเพราะว่าตัวเลขมันคล้ายๆกันเนาะติ๊กฮีโร่69 นะคะ อันนี้ก็ 69 เช่นกัน แล้วก็ 94 ตรงนี้ก็ 94 ก็เลยเอามาให้ท่านพิจารณา เลขเด่นปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดนี้ เลขหน้าปกจะเข้าหรือไม่ ก็ท่านลองเอาไปพิจารณานะคะ เด่น 9 นะคะ เด่น 9 ก็มี 90 94 แล้วก็ 96 เลข 94 นั้นก็ตรงกับหลายสำนักเนาะ โดยเฉพาะเลขเด่นของติ๊กฮีโร่บนมา 9 นะคะ บนมา 9 มา 6 นะคะ เลขก็มาตรงกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น 7 เซียนก็ยังเด่น 9 เหมือนกันนะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ก็เด่น 9 เช่นกันนะคะ เรามาดูเลขข้างในของปากแดงศักดิ์สิทธิ์กันเลยจ้า เลขข้างในของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ตัวเด่นนั้นจะคล้ายๆกันกับ เลขเด่นติ๊กฮีโร่เนาะ เลขเด่นติ๊กฮีโร่จะคล้ายๆกัน ติ๊กฮีโร่เขาเด่น 6 กับเด่น 9 นะคะ อันนี้ก็เด่น 6 เช่นกัน แต่ว่า 6 มาหลัก 10 นะคะ ก็มี 61 6 67 นะคะ 67 เลข 67 ของติ๊กฮีโร่ก็เป็นเลขเด่น 9 ตัวพารวยนะคะ แล้วก็พูดไปว่านะ เลข 9 ตัวพารวยมาตรงกันกับเลขของนี้ก็เลยเอามานำเสนอเนาะ มาตรงกันกับเลขปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนาะ ก็เลยเอามานำเสนอให้ท่านพิจารณา ประทับทรงนะคะ เด่น 21 27 61 67 แล้วก็ 57 นะคะ เรามาดูเลขเด่นของติ๊กฮีโร่นะคะ เด่น 9 ตัวพารวยนะคะ เด่น 76 นะคะ เด่น 76 ซึ่งก็มาตรงกันเนาะ มาดูปากแดงศักดิ์สิทธิ์บนนะคะ บน ปากแดงศักดิ์สิทธิ์บน เด่น 6 เช่นกันนะคะ เด่น 6 ก็มี 69 นะคะ ซึ่งเป็นตัวเด่นเนาะ 269 อันนี้เป็นเลขบนนะคะ เลขบน 269 ประทับทรงก็ 67 69 นะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ชุดพิเศษ 3 ตัว ชุดพิเศษ 3 ตัวก็ไม่ค่อยจะเข้าเนาะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ล่างนะคะ เด่น 9 ก็มี 92 94 95 97 แล้วก็ 98 นะคะ 92 94 95 97 98 ปากแดงศักดิ์สิทธิ์เด่น 9 ล่างนะคะ นี่ล่างเห็นไหม 269 ก็มาตรงกันเนาะ หรือ 9 จะมาทั้งบนทั้งล่างเนาะ หรือ 9 จะมาทั้งบนทั้งล่าง หรือ 9 จะเป็น 6 หน้ายันแดงเด่น 2นะคะ เด่น 2 6 7 ยันแดง นี่คือเลขหน้ายันแดงนะคะ เด่น 2 6 7นะคะ ยันแดง ชูชกเรียกทรัพย์ ชูชกเรียกทรัพย์ เด่น 2เช่นกันนะคะ 29 29นะคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์งวดที่แล้ว ล่างมา 04เนาะ แต่ว่าออกไปออกบนเนาะ อันนี้งวดที่แล้วมา 04แต่ว่าออกบน ชูชกเรียกทรัพย์ บนมา 29ล่างมา 27อันนี้ตรงกับติ๊กฮีโร่เนาะ ตัวนี้นะคะเลข7ล่างนะคะ7ล่าง9บน7ล่าง9บนแต่ว่า2เข้ามาแรงนะคะ2เข้ามาแรง ปากแดงศักดิ์สิทธิ์2มาแรงเนาะ7ล่าง9บน งวดที่แล้วมา04บนนะคะแต่ว่าปากแดงศักดิ์สิทธิ์มา04ล่างเนาะเลขเด่นของเขา ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นี้ก็เข้านะคะเข้าบ่อยชูชกเรียกทรัพย์ ก็เข้านะคะมาดูหน้านี้นะคะ หน้านี้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะเรามาดูหน้า ต่อไป หนุ่มสกลคนอีสานนะคะ หนุ่มสกลคนอีสานนี่เขาก็เด่น0นะคะ งวดที่แล้ว นี่ค่ะเด่น0นะคะ บน0เลขล่างยังมี2อยู่นะคะงวดที่แล้วออก42เนาะแต่ว่าล่างของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นั้นก็ยังเด่น2อยู่ นี่ค่ะ รอยรวมบนก็ยังมี29นะคะ แอดก็จะให้ดูแต่หน้าสำคัญสำคัญเนาะของปากแดงศักดิ์สิทธิ์เนาะ ซึ่งก็เข้าบ่อยเข้าประจำนะคะ แดงองครักษ์นะคะ แดงองครักษ์เด่น29เหมือนกัน สรุปแล้วเลขเด่นงวดนี้เด่น29นะคะ เด่น29ก็ให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้ก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เด่น29จะเป็น295เนาะ295หรือไม่ มาดูสรุปนะคะ สรุปเลขเด่นหน้านี้ก็ นี่ค่ะ29ยังบน29เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเลข46นะคะ29ยังคงเหมือนเดิมนะคะ สรุปเลขท้าย2ตัวมา1ตัว0กับ9นะมา1ตัวนะคะ เรามาดูงวดที่แล้ว4กับ8มา1ตัวนะคะ นี่ตัวเดียว0งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วตัวเดียว0แล้วก็เด่น4ด้วย แต่ว่าเข้ามา นี่ตัวนี้เข้านะคะนี่งวดที่แล้วตัวนี้เข้านะคะ มาดูงวดนี้ หรือ9จะเข้านะคะ ถ้า9เข้าก็มี91 93 96 96 98 99นะคะ ถ้า9เข้าเนาะ แต่ว่าตัวนี้เขาเด่น4กับ6บนเด่น29นะคะ เลขสรุป แสดงว่าเลขมาเด่นบนเลข2กับเลข9เนาะ เลข2กับเลข9 9มาแรงเนาะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์9มาแรงนี่29ค่ะ9มาแรง นี่29 2ตัวนี้ต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ ก็ให้ท่านโปรดไปเอาไปพิจารณา เลข29มาแรงนี่คือเลขหน้าปกงวดที่แล้วก็เข้าเนาะ สรุปแล้วปากแดงศักดิ์สิทธิ์เข้าเต็มๆนะคะ งวดที่แล้ว งวดนี้มา9 มา 29 นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดงวดต่อไปสำหรับเลข 29 นี้ก็มาหลายสำนักเนาะไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเซียนนะคะ เจ็ดเซียนมา 19 29 ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ก็มา 9 เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะเลข 29 เนาะขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ